เกิดอะไรขึ้นอีกกับแม่ของแบงค์เลสเตอร์ล่าสุดตามด่าถึงทนายเกิดผลนะ <laughs> ทนายความชื่อดังนะครับเมื่อวานวันสองวันนะครับมันก็มีข่าวออกมาว่าแม่ของแบงค์เลสเตอร์ซึ่งที่ผ่านมาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการดูแลลูกชายนะครับคุณผู้ชมครับ ตกงานนะถูกให้ออกจากงานรปภจนแม่เนี่ยออกมาขอความช่วยเหลือจากสายไหมต้องรอดแล้วก็บอกว่าตกงานไม่มีงานทำค่าเช่าบ้านต้องจ่ายบ้าน ก็อยู่ไม่ได้เงินใส่ซองของลูกก็ไม่ได้เอาสักบาทคุณผู้ชมคิดเหมือนเหมือนกันไหมครับแม่แกเวลาเป็นคนสื่อสารเนี่ยเวลาพูดจาอะไรฟังดูมันจะ ทำแม่งทำแม่งพิลึกกึกกือยังไงชอบกล งงกับตรรกะความคิดของแม่ค่อยๆไล่ที step นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปเห็นโพสต์ของคุณกันจอมพลัง จากเพจกันจอมพลังช่วยสู้คุณผู้ชมค่อยๆดูนะปริศนานะ ดูนะครับเนี่ยคุณกันจอมพลังชัดเจนนะครับแกบอกว่าทนายเกิดผลโทรมาหาผม บอกว่าแม่ส่งข้อความไปหาเขาประมาณว่าไม่พอใจที่ทนายพูดแจงว่าแม่ไม่ได้ทิ้งลูกไม่รับคำขอโทษรับเป็นเงินสดไอ้โบ๊ทก็ถีบหน้ามาแล้วอย่าให้ต้องถีบคนแก่เลยผมเหนื่อยใจมากๆกันจอมพลังถึงขนาดเหนื่อยใจอ่ะ คือตอนนั้นคุณโบ๊ทใช่ไหมโบ๊ทโอนไวอ่ะไปขอขมาแม่ของแบงค์เลสเตอร์ แม่ก็ถีบยอดหน้าเลยนะแล้วรอบนี้เนี่ยจะถีบยอดหน้าทนายเกิดผลเลยเหรอเฮ้ยมันไม่ได้นะแม่ ตอนนั้นเนี่ยเขาดูกันทั้งประเทศเขาก็รู้สึกว่าเอาไปเอามาบางครั้งมันก็เกินไป มันก็ดูเยอะเกินไปนะครับแม่ก็ดูยังไงยังไงอยู่นะฮะอันนี้จะถีบหน้าทนายเกิดผลเลยเหรอ นะครับแกก็ไม่สบายอยู่นะแกคงยอมให้ถีบหรอกครับผมว่ากันง่ายๆเนี่ยนะ คือเดี๋ยวแม่จะไปกันใหญ่นะไอ้ทุกวันนี้เห็นบอกว่าไม่ไม่ ไม่มีรายได้แล้วก็ตกงานอยู่แล้วยิ่งมาทำตัวแบบนี้ จนกระทั่งในที่สุดทนายเกิดผลแฉความลับของแม่ ที่แชทมาหา ผมว่าคนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้หรอกหยุดได้หยุดเถอะนะคุณผู้ชมช่วยกันส่งต่อช่วยกันแชร์ นะเอ่อเรื่องราวเหล่านี้ออกไปหน่อยสินะครับเพื่อเป็นการอะไรอะดึงสติของแม่ นะครับแม่ก็ยังมีกำลังวังชานะผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงหางานได้แต่คิดว่าถ้ารุนแรงก้าวร้าวหยาบโลนแบบนี้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจบไม่สวยนะ ทนายเกิดผลบอกว่าเมื่อคืนแม่โทรมาด่าผมตอนตีสอง นะ เออไม่พอใจผมเคยโพสต์ว่า ตอนที่แม่ของแบงค์เลสเตอร์ไปรับศพคร่ำครวญร้องไห้แล้วบอกกับลูกว่าเกิดชาติหน้าขอให้มาเป็นลูกแม่ อยากจะถามว่าแบงค์อยากเกิดมาเป็นลูกคุณหรือเปล่าคุณทิ้งน้องเขาไปตั้งหลายปีพอแบบนี้เสนอหน้าอยากจะเป็นแม่ แต่ผมก็เห็นว่ามันดึกเลยไม่อยากทะเลาะด้วยก็เลยบอกว่ามันดึกแล้วเขาก็เลยส่งข้อความมาด่าข่มขู่ว่าจะถีบหน้าผม จะฟ้องหมิ่นประมาทผม ผมเห็นว่าเคสนี้กันจอมพลังอยู่จึงดูแลอยู่จึงไม่อยากตอบโต้และก็โทรไปบอกให้พี่กันเนี่ย ช่วยอบรมนะ อืม ดูข้อความของแม่ไหม ข้อความของแม่ ความคิดชั่ว คนชั่วอย่าถือว่าเป็นทนายทำใครก็ได้กลัวไม่กลัวหรอกทนงทนายกูไม่มีความผิดมาว่ากูทำไมทำไมถึงมาอยู่ใต้โต๊ะใต้เตียงกูเหรอหาว่ากูไม่ดูแลลูก ไอ้โบ๊ทกูก็ถีบยอดหน้ามาแล้ว นี่ผมอ่านสรุปนะไอ้โบ๊ทก็โดนถีบยอดหน้ามันแล้วอย่าให้ถีบคนแก่อย่างหนึ่งนะ เออ อะไรวะเนี่ย กูโทรหาหลบทำจุดจุดจุดอะไรทำไมไม่พูดดีแต่เห่า ไม่ยอมให้ใครมารังแกกูเหมือนลูกกูถ้ากูไม่ผิดกูผิดกูยอมรับแต่อันไหนไม่ผิด เออมึงจำใส่หัวแม่ตีนเอาไว้ เออจริงอยู่ว่ากูมันจนไม่มีปัญญาไปสู้ทนายอย่างมึงแต่กูจะฟ้องฐานหมิ่นประมาทปัตติโตปัตติโตคุณผู้ชมครับ ใครจะรับแม่ทำงานเป็นคนบุคลิกคำพูดคำจาก้าวร้าวรุนแรงขนาดนี้นะฝากเอาไว้คิดผมเชื่อว่าพี่ๆสายใหม่ต้องรอดเขาคงเตือน แต่คุณกันจอมพลังแกก็ปวดหัวนะมีงานให้แกทำอีกเยอะต้องไปช่วยเหลือผู้คนทั้งหมดทั้งมวลใครที่อยู่ใกล้แม่เตือนแกหน่อยนะบอกว่า ถ้ายังแสดงออกด้วยวาจากิริยาที่รุนแรงก้าวร้าวแบบนี้ผมมั่นใจเหลือเกินนะครับไม่มีใครรับทำงานแน่นอนครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจเพียงคำว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนเนี่ยติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ อืม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ ร้อยสามสิบเก้า นะร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรี อันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นนะจากนครชัยศรีนครปฐมน้ำหนักร้อยกรัมบวกๆขายแค่เก้าสิบเก้า อร่อยมากหมูแผ่นนะครับนี่หมูแผ่นนะหมูแผ่น ไม่มีแป้งนะครับหมูล้วนๆทั้งหมูทุบหมูแผ่นหมูทุบเนี่ยจากสิงห์บุรีหมูแผ่นจากนครชัยศรีผมจุดยืนเนี่ยสนับสนุนสินค้าชุมชนของชาวบ้านของคนไทยอยู่แล้วนะครับนะ ได้สนับสนุนทีมข่าวด้วยเดี๋ยวกัดให้ดูนะครับ นะ กรอบมากนะนี่ขนาดแกะกินมาหลายวันแล้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยฮะ หมูแผ่นน้ำหนักร้อยกรัมนะน้ำหนักร้อยกรัม บวกบวกเนี่ยนะราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองหรือจะเอานี่ครับ น้ำพริกกากหมูสูตรแม่ผมเองยุคนนะครับ เห็นไหมฮะกากหมูนี่ผมทำตามใจที่ผมชอบกินนะครับเอากากหมูเนื้อเน้นๆอยู่ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นน้ำพริกสูตรเมืองน่านนะครับสูตรอำเภอปัวจังหวัดน่านน้ำหนักร้อยกรัมบวกบวกชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาท ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับสนับสนุนสินค้าชาวบ้านสนับสนุนสินค้าชุมชนเป็นชุมชนแบบพรีเมียมนะครับของดีของมีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้สนับสนุนผมด้วยนะครับนะยุคนนะครับผมก็พูดตรงๆนะกำลงกำไรเหลือผมไม่เท่าไหร่หรอกนะครับน้อยมากส่วนใหญ่ก็เอาไปช่วยชาวบ้านเอาเป็นค่าใช้จ่ายของทีมงานเพราะมีนักข่าวมีทีมข่าวมีทีมช่างภาพข่าวเธออะไรเงี้ยนะมีรถต้องไปเดินสายทำคงทำข่าวตามที่คุณผู้ชมเห็นในสถานที่ต่างๆก็ได้มาจุนเจือตรงนี้นะแล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงผมจะมีสินค้าอีกมากมายนะครับทีมงานเขาจะแปะเป็นเป็นเป็นใบสินค้าอยู่ด้านล่างคอมเมนต์หากคุณผู้ชมสนใจก็ลองเลือกดูได้นะครับ